ครับผมสวัสดีครับ นี่ก็พ้อกันกับช่องมานาลีแล้วนะครับเด้อ วันนี้ก็ สิพามาตกปลาทะเลครับ สิเป็นปลาหยังก็ เราติดตามรับชมกันนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ ลงเรือเรียบร้อยแล้วครับขนของขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วครับนะครับ มากับน้อง ครับสวัสดีครับนะครับ มากับน้องสายเต๋านะครับเด้อฝากช่อง เต๋าขับนี่นะครับเด้อช่อง YouTube ก็ได้ นะครับของเขาก็ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวจะออกกันแล้วครับ ครับอุปกรณ์ นะครับ เรือที่เขาใช้มาก็เป็นเรือฟองน้ำนะครับเนี่ยสิบห้าฟุตโอ้สิบสองฟุตครับ เครื่องยามาฮ่า เสื้อชูชีพต้องใส่นะครับเด้อออกทะเลต้องระมัดระวังครับ อันตราย ก็ใส่เสื้อชูชีพแน่ นะครับเอาของ กระเป๋าโอ้ผมมาเบิดเลยนี่ กับข้าวกับน้ำก็ห่อมาเรียบร้อยแล้วครับกะว่ามื้อนี้กินข้าวเที่ยงบุฟเฟ่ครับ ไปครับ ออกเดินทางกันเราติดตามรับชมครับเด้อ
จำระบอกจำระบอกเอาลอง บรรยากาศน้ำก็ถือว่านิ่งดีครับ โอเคเอาไปไปไป อันนี้เป็นน้ำท่าตรงจือนะครับ น่าจะออกไปทางนี้ ช่วยบัวน่าจะออกไปนี่ ออกไปทางพี่วะ
ปลาตอดทั้งนั้นเลย โอ้มันหู <laughs> ผู้วัดแหงซะเนาะเดี๋ยวนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ
ตอนบ่อยู่
ได้แล้วปลาได้ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวมาชมผลงานอีกเด้อครับมัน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  ได้มาแล้วหนึ่งตัว
ของผมก็อยู่ละอยู่ละอยู่ละ
นี่ครับตัวปลาสุดยอดนะครับ
ไอ้ก็ได้แล้วครับ
ครับตัวปลา
มาแล้วเอ้า
ปลาทราย
อหย่างวะ
ปลาทรายครับ
อหย่างวะ
นะครับปลดปลากันครับ โอเคโอ้ยเงี้ยออกมาจะไปกินเงี้ยคายออกมาเดี๋ยวนี้ คายออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้คายออกมาเดี๋ยวนี้บ่ยอมไป <laughs> ดึงออกมาเนี่ย <laughs> หยาดปลาออกมานะครับว่าเสียดายครับเนี่ยแพงครับกล่องน้อยๆหนึ่งกล่องละร้อยห้าสิบบาทครับนี่นะก็ได้ ขายเป็นจะรวยพอเมื่อนี้ซื้อกุ้งครับกุ้งหกตัวสองร้อยสิบบาทครับ
สองร้อยสิบบาทครับวินเลยครับ
โพดโพครับ ไต้หวันนี่อิหยังกระแพง
โอแพงแต่ค่าแรงครับผม
เออ
ผมมันบ่อยู่ไกลเด้ผมมันอยู่ไกลๆนี่
อยู่นี่แหละแต่ว่าเขาตีนั่นเอา ตีใกล้ๆเอา นะครับ มันก็ถือว่าโอเคครับเลิกงานยามดีโอกาสดี เถอะ โอเคครับไม่ต้องเกาะยาวครับเกาะน้อยๆสั้นๆครับทำพอดีปากปลาปลาปากปลาก็ไม่ใหญ่ปานใดครับ เพราะมันไหลช่วงนี้กินอยู่นี่อ่ะ นะครับเดี๋ยวรอผลผลงานครับ ชมกันยาวๆ นี่ครับมาครับพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้กินบะจ่างเด้อครับเด้อ บะจ่างกลางทะเลคุณนะ
ทั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วเด้ทั้งหนึ่ง
ฮะท่านหนึ่งกินเรียบร้อยแล้วครับอันได้ครับเด้อกินข้าวน้ำกันครับ นี่ครับบะจ่าง บ้าจ่างเขาจะปอกให้เรียบร้อยก็จะใส่น้ำพริกให้เรียบร้อยแล้วครับก็คือว่ามานี่ก็คือว่ากินได้เลย
ทีนี้ตัวครับดอมนะทีนี้ตัวครับ
โอ้มาแล้วครับท่านดึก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 
ทีนี้ตัวครับมีแล้วครับหนึ่งตัวครับผม
ได้มาแล้วตัวโอ้ตัวงามครับอืมโชว์หน่อยครับ
หนึ่งตัวครับผม
อืม ปลาสวยครับ ปลาตัวตัวสวย มารอลุ้นทางนี้ครับโอ้ทางนี้ก็จะสั้นดึกๆแล้วครับ
โอ้ยเบ็ดงอแล้ว ไม่นะ
ทางนี้ก็ปลาเบสั้นดึกๆแล้วครับ มาลองลุ้นกันครับ ว่าจะได้ทีละสองตัวสามตัวก็ยังเขาจะว่าครับ
หมูประมาณ
แล้วได้มาแล้วครับหนึ่งตัวเอามาโชว์สิลูก
เหี่ยงวะ ว่าหนา
โอ้ตัวใหญ่ไหมเตา
นะตัวงาม
ได้แล้วครับ ตัวงามครับท่านนี่
ปลาตัวงามทั้งนี้
นี่แหละครับได้มาแล้วหนึ่งตัวปลาทรายครับ
สวยๆครับปลา
อ่าครับ นี่ครับเจ้าปลา
ผมยังยากว่าท่านแล้วเลยครับ
กินแบบนี้ก็โอเคครับ ลงปุ๊บกินปั๊บ
ยอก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 บางทีได้เทละสองตัวบ่
น้ำปล่อยมันน่าสิมีอยู่แต่ว่าคันมันมาเป็นคู่เขากัน มันจะกินเร็ว
ป่านนี้มันอยู่ตรงนี้เหรอ
อืม
ยากเนี่ยบ่นี่กินอยู่ส่วนแดงใกล้ๆเนี่ย
กินที่โซนนั้นอ้าวใกล้ๆนี่แหละ
ผมตีไกลไกลสัน
ใครได้เปรียบบ่
ครับผมเมื่อกี้ไอ้ได้มาแล้วครับ
นะครับตอนแล้วครับตอนแล้วตอนแล้วครับ ตึกตึก ตึกลงวัด โอ้บ่อยู่
ครับผมสวัสดีครับพ่อกับช่องเต๋าครับผมเมื่อนี้มากับช่องมานาลีครับมากับช่องไอไทยช่องตัวใจช่อง
ครับผมสวัสดีครับมือบ่ว่างนะครับครับผม
ฝาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องมานาลีครับผมมานาลีมานา
มือบ่ว่างครับ
ภาษาไทยครับผม
มานะลีชาแนลครับผม มื่อนี้ก็มา มามวนกันครับ จะเป็นอีกสเต็ปหนึ่ง
มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ
นะครับมันนะครับน้องได้มาแล้วครับ
ตัวงามนี่ครับตัวนี้ตัวต้องงามครับ
โอ้สองสนักโอ้ตัวงามครับปลาตัวนี้ตัวงามครับโอ้
โอ้ตัวงามครับ งามครับพี่น้องงาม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 
งามงามครับ
เขากล้องเจ้าของโฟกัสเจ้าของนี่
เอ่อมันคือเอียงเลย
เอียงครับถอดไส้ครับผม
สุดยอดครับ ครับผม นี่นะครับมันรุ่นของเจ้าของมันนะครับบัดนี้ สิมันบ่ ก็ถือว่าปลามีมาเรื่อยๆครับสลับกันครับ ผู้นี้ได้ผู้นี้ได้
พอบ่เหงาครับผม แต่กับบ่นี่
แล้วครับ
ของไงตอนแล้วครับของไงตอนแล้วครับมาลุ้นกันครับผม
นะครับ ถึกแล้วครับ
ถึงแล้วถึง
ถึกแล้วครับย้อนแล้ว มาครับมาเบิ่งตัวปลากันเอ้าเบาได้บ่นี่ โอ้ยหลุดบ่ได้สะบัดตึมครับ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
ก็เท่า
ตอดได้แต่หางเงียครับเราไปอันหลาดได้บ่นี่นั่นเห็นบ่ครับโอ
ตลอดมันกินได้สุดท้ายพอดี้ดี
มันอยู่กับอยู่กับทรายไหมอยู่ใต้ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
เราต้องเฮ็ดให้มันเฉียงเฉียง
ผมน่าสมอลงได้
เออนี่ครับ
ครับมาแล้วครับพี่น้องตัวน้อยแน่น้อย้บ่เป็นหยังครับ
นี่ครับโอ นี่ครับตัวปลาก็ได้ครับได้มาเรื่อยๆก็ถือว่าโอเคครับอือฮึ ครับผม สู้กันไปเรื่อยๆครับเวลายังอีกยาวนาน ครับ วิธีก่อเงียก็ก่อง่ายๆครับก่อเฮ็ดสั้นๆบ่ต้องเฮ็ดยาวครับ กรรไกรตัดเพื่อความสวยงามแล้วก็ตัวปลาสิบ่ตัวเงียสิบ่ได้ เสียครับมันก็ตัดออกสั้นๆสมมติสิใส่นะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
นั่น โอ้ย
มาแล้วครับ
นะครับ
อุ้ย
น้อง
ที่ต้องรุดเทละโอ้ยยังอยู่ครับยัง
คือ อยู่หนักอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ครับตัวน้อยอาจจะตัวน้อยแน่นึง
เด้ครับตัวน้อย ตัวน้อยก็บ่เป็นหยังครับตัวน้อยก็ถือว่านับแต้มครับนี่นะครับ
มาอีกแล้วครับผม
ทอดแซ่บครับ ทอดแซ่บปลาส่วนนี้ครับผู้ใดเคยกินก็สิรู้อยู่ตอนไต้หวันนี่ต้องมองเขาเจ้าขายแพงแพงแพง จักแพงบ่แพงแล้วก็ฟังเสียงเอารถแพงอีหลี อ่า คนนะครับ ตีไก่มันได้เปรียบได้ครับ
นะ
วางคันเบ็ดคือวานที่ นะ เสียขี้ข้านแท้
ผมสังเกตว่ามัน
บ่มันเอฟเฟกต์มันหน้ามันบ่ดีไหม มันต้องถือคันเบ็ดมันจังสิโบ้เด้ตอนแล้วเด้ครับตอนแล้วตอนแล้ว ตอนแล้วครับ
ของไอ้ตอนแล้วครับของไอ้ตอนแล้วครับมาลุ้นกันครับผม
นะครับ ถึกแล้วครับ
ถึงแล้วถึง
ถึกแล้วครับย้อนแล้ว มาครับมาเบิ่งตัวปลากันเอ้าเบาได้บ่นี่ โอ้หลุดบ่ได้สะบัดตึมครับ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
ถึงก็เฝ้า
ตอดได้แต่หางเงียครับเราไปอันหลาดได้บ่นี่นั่นเห็นบ่ครับโอ
ดอนมันกินได้มันไข่พอดี้ดี
มันอยู่กับอยู่กับทรายไหมอยู่ใต้ไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
มันต้องเฮ็ดให้มันเฉียงเฉียง
นาสมอสลงได้
เออนี่ครับ
ครับมาแล้วครับพี่น้องตัวน้อยแน่น้อย้บ่เป็นหยังครับ
นี่ครับโอ นี่ครับตัวปลาก็ได้ครับได้มาเรื่อยๆก็ถือว่าโอเคครับอือฮึโอ้ยก็ถือแล้ว
ของอยู่ไหนบุ
เดี๋ยวครับมาขึ้นมาเบิ่งครับโอ้อันนี้ก็ถือกันครับ
เอาไอ้ถึงก่อนเนาะไปที่ไหน
โอ้หลุดซ้ำ
รุดบ่
เออหลุด
เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาครับ
หลุดแล้ว
ครับผมรุ่นกันครับผม
โอ้ยังอยู่อยู่
เอาเอาเลยแท้
อยู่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 ครับ
โอ้ตัวงามครับไส้สวยครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้พี่น้องไส้สวยครับไส้สวย
นี่ครับโอ้ไอ้น้องครับสองตัวครับนี่ครับปลาทูครับ
ขอโทษครับผม
นี่ปลาทูได้มาละสองตัวครับ สุดยอดครับ
ฝากติดตามช่องเต๋าครับผมกับช่องมานาลีนะครับผมของไอ้น้องก็ใจก็ไปน้ำกันแล้วครับ
ครับผม ครับผมมานาลี ชาแนล เด้อครับเด้อเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นำแน่ นี่ครับตัวปลาลงทางนะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวเข้าไปร่วมปลาปลารวมเสียเดียวครับตอนขึ้นฟังเสียเดียวครับ เอาเงียยังค้างอยู่ โอ้ทั้งทั้งเงียหลุดทั้งแต่เงียหลุดเอาขึ้นหลุดไปน้องกันเสียละสองอัน อันโตอันโตถือปลาบ่หลุดเด้
อันโตบ่ถืออยู่
แต่บ่ถือหลุดมานะครับ ถือว่ากินดีโอ้กินดีๆจังสี่จะไม่ได้ขึ้นไปซื้อเงี้ยมาเพิ่มมาเนาะว่าสิว่าเด้อ
โอ้ยอย่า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 เด้ร้อยห้าสิบอยู่นี่นี่ตกไปฮอดไปแรงหมดนี่
บ่ม่วนกันซื่อๆดอกครับ
เออมันก็สดชื่นเนาะ
บ่ย้อนแสงเด้ทางนี้
บ่
อืม ย้อนแสงบ่เป็นตา นะครับลองดูกันครับทางนี้อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยครับนี่ครับตอดแล้วครับ ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว ตอดแล้วครับตอดแล้ว สองบ่ครับเอาสองเนาะ
ป้อมบันนั่นทีเดียวนี่
<laughs> ถ้าเป็นไปได้
โอ้เดี๋ยวมันถ้าถึงมองได้ดี
โอ้มันเริ่มหันหันเนี่ยจังหน่อยละ เรือมันเริ่มหันขางละหันเนี่ยจังหน่อย
เดี๋ยวมันก็หมุนกลับขึ้นมา
เออได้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  นี่ครับ ได้แล้วครับตัวนึงครับตอนอยากได้อยากได้ตัวที่สองครับ
มักตัวไว้พร้อมเด้เนี่ย
บัวค้าแล้วครับตัวนึง อยากได้ตัวที่สองท่านนี้ครับ นี่ครับ ยังอยู่อยู่ครับ มาครับเอาไปมาเบิ่งครับโตกันครับ ตัวปลาก็ได้มาทำกันทางพี่นะครับทางสิบได้ย้อนแสง ปุ๊บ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 ตัวงามบ่ครับ
ถ้าเป็นเขาขับไปคนก็ได้ตัว
นี่ครับตัวปลาเนี่ย นี่ครับ ตัวน้อยแน่ก็เป็นแต้มครับถือว่ากินแซ่บเหมือนกันรุ่นนี้นี่ โอ้ยสุดคุณเด้